สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเจอกับน้องไข่มุกนะคะ ไข่มุก อ้าวไปไหน ไข่มุก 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 โตไวมากเลย หนูโตแล้วหนูโตไวมากเลย ไข่มุก โอ้ดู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  <laughs> นอนเปียกกิ้ง นอนเล่นกับดินกับทรายนะคะ ตัวนี้ไข่มุกนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ ชานมนะคะ ตัวนี้คือไข่มุก ไข่มุกก็จะอยู่กับดินกับทราย เป็นแมวบ้านๆ ไปไหน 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 ซนนะ ซนนะ อุ้ย ข้าวหนูหมดเหรอ สงสัยเรียกเมื่อกี้นี้เรียกให้มาเอาข้าวให้ใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อนนะ ข้าวหมด ดูดูข้าวหมด <laughs> เมื่อกี้ข้าวเขาหมดนะคะ เมื่อกี้นี้ ไปเรียกให้มาเทข้าวให้ โอ้ อร่อย กินอร่อยใหญ่เลย บ้านเขา <laughs> ตัวใหญ่แล้วตอนนี้นะ ไข่มุก ตัวโตแล้ว อร่อยไหม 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 กินข้าวเก่งมากเลย กินข้าวเก่งมากๆเลยไข่มุก เดี๋ยวท่านั่งกินอร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหม อร่อย อร่อย ยุงเยอะมากเลย ยุงก็เยอะ ตั้งใจกินมากเลย <laughs> กินอิ่มแล้วค่อยมาวิ่งเล่นนะ โอ้มีนกมาด้วย มีนกมาด้วย ให้ดูดอกจอกด้วยนะคะ นี่ต้นดอกจอก กำลังงามเลยต้นแบบใบใหญ่มากเลย ไป มามามาอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว มาวิ่งเล่นกัน วิ่งเล่นกัน มาไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปเล่นทางนี้มา มา มาเล่นทางนี้ไหม ไหนมุมโปรดหนูอยู่ไหน มุมโปรดอยู่ไหน มุมโปรด นี่นี่ทางนี้ใช่ไหม ต้นไม้นี้ใช่ไหม ชอบเล่นต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยต้นไม้หนูอะ <laughs> ไหนต้นไม้หนูก็ชอบเล่นต้นไม้ใหญ่ๆ ไป มามามานี่นี่นี่มาตรงนี้มา เนี่ยเนี่ยต้นไม้ เนี่ยมาเล่นต้นไม้เร็ว มา มา เนี่ยต้นไม้หนูใช่ไหม ชอบมากเลยต้นไม้เนี่ย มาไปไหน ไข่มุกจะหลงเรียกชานมอยู่เรื่อยเลย จะหลงเรียกพี่ชานมอยู่เรื่อยเลย ตัวนี้เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ แบบอยู่ข้างนอก แบบอยู่ข้างนอก อยากไปไหนก็ไป อยากไปไหนก็ไปเลย แล้วก็กลับมาใช่ไหม ไปเที่ยวไหนไปได้เลย แล้วก็กลับมานะ รู้ไหม อย่าไปเที่ยวไกลนะ ระวังรถด้วย รู้เปล่า ระวังรถด้วย รถเยอะ หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ยืดเส้นยืดสาย มามามาเล่นในสวนกัน มามาวิ่งเล่นสนามหญ้าเร็ว เร็ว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 มามา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว มามาไข่มุกจะมีสนามหญ้าแบบหญ้าจริงๆไม่ใช่หญ้าเทียมนะคะ ชานมเป็นหญ้าเทียมนะไข่มุกตามมามา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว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 วิ่งมาเร็ว เสียงนก เสียงนกอยู่ไหนเนาะมาเร็ว ไข่มุก มาแล้ว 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 โอ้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 นกอยู่ไหน มีนกไหมว้าย <laughs> ชอบหยอก ชอบหยอกอ่ะมุด มุดต้นหญ้า มุดต้นหญ้า สนุกมากเลย วิ่งเล่น วิ่งเล่นในสนามหญ้า เร็ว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 หญ้าก็สูงแล้วยังไม่ได้ตัดเลย มานี่มามาไข่มุก เสียงนก เสียงนกอยู่บนต้นไม้ โอ้ยโอ้ยแอบเหรอ โอ้ยหาไม่เจอเลย มองไม่เห็นเลย ไข่มุกอยู่ไหน ไข่มุกอยู่ไหน แอบอยู่ในพุ่มหญ้า ว้าย ว้าย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มุก ไข่มุก จะเอ๋โอ้ยยุง ยุงเยอะมากๆเลย ยุงเยอะจริงๆเลย โอ้ย มุกมุก เย็นใช่ไหมน่ะนอนอยู่ในต้นหญ้าเนี่ย มันเย็นๆใช่ไหมว้าย แมวหรือกระต่ายเนี่ยฮะแมวหรือกระต่ายฮะแมวหรือกระต่ายโอ้ยยุงกัด <laughs> ยุงกัดแล้วยุงกัดแล้ว ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ